สวัสดีครับ สวัสดีครับ ไม่ได้ไลฟ์นานนะครับ ก็ ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่อวยพรวันเกิดกันมาให้นะครับ สี่สิบเจ็ดละปีนี้เนาะ นี่ของขวัญวันเกิด ไม่ต้องซัก <laughs> เอามารีดเลยเนาะก็ชอบใส่สบายดีครับเสื้อแต่ตัวใหญ่มากเนาะ คืออันนี้ไซส์ไซส์ M แต่มัน มันเป็นไซส์ M ที่ดูใหญ่เลย ก็ ตอนนี้ก็กลับมากินสองมื้อเนาะหลังจากที่ทดลองกินหนึ่งมื้อไปสองอาทิตย์ นะครับ ก็โอเคนะ ไขมัน ลงมาเยอะเลยนะครับแต่มันดูเหมือนจะไม่เหมาะกับการ อยากจะสร้างกล้ามเนื้อ เป้าหมายปีนี้คือสร้างกล้ามเนื้อเพิ่มขึ้นนะครับก็เลยกลับมากินสองมื้อ คือแน่นอนตอนกินหนึ่งมื้อ มันก็ มันก็อิ่มนะมันก็ไม่ไม่มีเวลาหิวนะครับแต่มันก็กินได้น้อยแหละ ถึงจะกินเยอะยังไงมันก็กินได้ได้น้อยกว่าการที่เรากินสองมื้อหรือสามมื้อ อยู่ดีนะครับ แต่เหมือนที่เคยบอกไปนะร่างกายอ่ะต้องการสารอาหารนะครับกับพลังงาน คือถ้าสารอาหารไม่เพียงพอใช่ไหม ร่างกายมันก็ดึงไขมันที่เป็นเอามาเป็นพลังงานได้ไงง่ายๆมากๆนะครับ หวัดดีจะเบน หวัดดีจะบิว สาวๆสวยๆอวยพรวันเกิดให้แล้วขอบคุณมากๆเลยเนาะ เมื่อกี้ก็เพิ่งทำกับข้าวกินไป นะครับก็ลืมบอกไปนี่ต้องขอบคุณน้องจอยนะครับของขวัญวันเกิดน้องจอยให้มา กับข้าวก็กินง่ายๆเนาะหลังจากที่ตอนเช้าตื่นมาใช่ไหมก็แบบว่าเฮ้ย วันเกิดทำอะไรดี นะก็ทำบุญถวายสังฆทานไปนะครับแต่ว่ายังเหลืออีก ก็กะว่าจะทำบุญอีกอีกสองที่แหละนะครับก็ เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อน นะครับก็ทำสังฆทานถวายปัจจัยอะไรเงี้ยครับเพราะเราก็ไปลำบากเนาะเราก็ใช้วิธีถวายปัจจัยเอากับกับวัดกับหลวงพ่อที่เราศรัทธาเลื่อมใสก็สะดวกดีนะครับ แล้วก็ทำอะไรต่อ ก็จะมาเปลี่ยนผ้าปูที่นอนโอ้ เปลี่ยนทุกเดือน <laughs> เดือนเดือนละครั้งใครเปลี่ยนบ่อยกว่านั้นบ้างเนี่ยของพี่เปลี่ยนแค่เดือนละครั้งนะถ้าแบบ ถ้า อันนี้จะอีท บางทีก็แบบลืมๆบ้างอะไรเงี้ยดูว่ายังยังยังขี้เกียจอยู่ยังไม่สกปรกก็ บางทีก็สองเดือนเนาะ เมื่อเช้าเปลี่ยนผ้าปูที่นอนก็แบบเหลือบไปเห็นไอ้ผ้ารองกันเปื้อน ใครมีบ้างที่บ้านเนาะมันมันมันก็จะมีแหละเพราะเราก็ไม่อยากจะให้คราบเหงื่อหรือ อะไรของเราน้ำลายบูดอะไรเงี้ยใช่ไหม ลงไปที่ที่นอนอ่ะเพราะมันมันซักไม่ได้ไงมันซักยากเนาะอย่างมากก็แค่เปิดหน้าต่างให้แดด สวัสดีครับ ให้แดดมันแบบว่าเข้ามาให้มันร้อนๆไล่ไล่ฝุ่นลงไปข้างล่างบ้างอะไรประมาณนี้จริงไหมเออนะครับก็จะมีผ้ากันเปื้อนอยู่ผืนนึง คือเท่าที่จำได้เนาะ หนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยเปลี่ยนแต่ผ้าปูที่นอนไม่เคยเปลี่ยนไม่เคยเอาไปซักเพราะมันมีผืนเดียวไงนะก็จะเห็นเออเริ่มเห็นเฮ้ยมันก็มีเหลืองๆบ้างจริงไหม วันนี้ก็เลย โอเคเปลี่ยนผ้าปูที่นอนละเฮ้ย ปีใหม่อ่ะมันเกิดด้วย อยากกันนั้นรอยถอดผ้า ปูกันเปื้อนออกนะครับแล้วก็ไปซื้อใหม่อีกผืนนึงดีกว่าเนาะก็เลย ขับรถไปโฮมโปรอยู่ใกล้ๆบ้านไงเนาะก็ได้มาหนึ่งผืนเป็นผ้าปูกันเปื้อน ผ้าคลุมที่นอนแบบกันน้ำนี่แบบว่าเซลล์บอกพี่โหมาพอดีเลย ลดราคาจาก สองพัน กว่าบาทเหลือเหลือเหลือ หนึ่งพันสามร้อย อืม เออ คือนะเซลล์ก็เอาไปเอาที่แพงสุดอะมาให้อยู่แล้ว ไม่ไม่เป็นไร เราเราก็อยากได้อยู่แล้วแต่ถามนิดนึงก็คือว่าน้องมันซักได้ไหมเพราะว่าพี่ได้เอาไปซักได้จริงป่ะ อืมนะครับก็เลยได้มาเมื่อกี้เปลี่ยนไปเรียบร้อยนะจะได้เอาไปซักบ้าง <laughs> ผลัดกันนะครับก็ได้เห็นสภาพแบบเออเฮ้ยเฮ้ย เออนะที่นอนมันก็ ใช้มาห้าปีแล้วก็มีคราบเหลืองๆบ้างนะครับ แล้วก็กลับมาทำกับข้าวมื้อแรกเนาะ กินเพิ่งเสร็จไปสักพักเดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะมีกินต่ออีกพอกินสองมื้อก็ต้องกินให้มันเยอะให้มันอิ่มยังไม่รู้สึกอิ่มนะครับก็ต้องกินจนรู้สึกว่ามันอิ่มจะได้อยู่อยู่ได้นะครับสองมื้อเมื่อกี้ก็มี สะโพกไก่สองชิ้นเนาะแล้วก็มันม่วงคือมันม่วงอ่ะนึ่งไว้ หลายวันแล้วนะคือนึ่งเสร็จปุ๊บก็เก็บใส่ตู้เย็นไว้แล้วก็ค่อยเอามาอุ่นนะครับ ก็ กินวันละมื้ออ่ะมื้อหนึ่งก็หัวหนึ่งนะครับกินมากกว่านั้นเดี๋ยวแป้งน้ำตาลเกินเนาะกินได้วันละหัวก็ซื้อ butternut มาเนาะซื้อมันเหลืองซื้อมันมันม่วงมานะครับแล้วก็นึ่งเก็บเอามาอุ่นกิน มื้อละหัวนะแล้วก็มีอะไรอีกแล้วก็มีไข่ต้มสองฟอง แล้วก็มี เอ่อผักกาดขาวใช่ไหม ผักกาดขาวก็ตอนที่อุ่นมันอ่ะก็ใส่ไปด้วยนะครับผักกาดขาวมันไม่เหมาะจะกินสดเนาะ ก็เลยให้มัน นึ่งนิดนึง นี่แหละความ ง่ายๆนะคือหม้อหุงข้าวใบเนี่ยทำได้หลายอย่างมากนะแล้วก็ซื้อรุ่นที่มันมีแบบเมนู สำเร็จรูปไปนะคืออยากทำอะไรก็ไปดูว่าเฮ้ยเมนูที่เท่าไหร่เมนูที่ยี่สิบสองก็กดยี่สิบสองใส่ทุกอย่างไปแล้วก็กดจึ้งมันก็จะจัดการให้นะครับ โอเคเสร็จแล้วเราก็มาเติมหน่อย นะเป็นมื้อสุขภาพของเรานะครับ ก็พยายาม กินพวก เขาเรียกว่าอะไร processed food นะครับให้มันน้อยๆหน่อยไม่ว่าจะเป็นในกลุ่มของโปรตีน คาร์โบไฮเดรตหรือไขมันที่เป็นผ่านกระบวนการหรือเขาเรียกว่า processed food นะครับเลี่ยงได้ก็ดีนะเพราะว่ามันไม่ดีต่อสุขภาพ แล้วก็กินของที่เป็นธรรมชาติให้มันเยอะหน่อยโดยเฉพาะที่มันเป็นออร์แกนิกเนาะเพราะเราก็ พยายามจะเลี่ยงพวกสารเคมีอะไรต่างๆแน่นอนอันนั้นก็เลยเป็นที่มาของ การเลือกของกิน ของกินทุกอย่างก็จะถ้าเลือกได้ก็จะเลือกให้มันเป็นออร์แกนิกนะครับบางอย่างมันเลือกไม่ได้นะซื้อของแมคโครแน่นอนมันก็ต้องเจอหมูฟาร์มไก่ฟาร์มอะไรอย่างเงี้ยเออ สวัสดีครับ อ่ะแต่ว่า สิ่งที่เสริมไปเนี่ยเราก็เลือกได้ไงเพราะว่ามันก็ search ข้อมูลได้ใช่ไหมนั่นเป็นที่มาว่าทำไมถึง กินไอ้ที่เลือกมาเนี่ยเพราะมันเป็นออร์แกนิกนะครับ โอเค ก็เสริมนิดนึงนะครับเมื่อกี้กินไปละ สามช้อน โปรตีนที่เป็น plant based เนาะโปรตีนที่ เป็นสกัดมาจากพืชนะครับก็จะมีถั่ว มีอะไรพวกนี้นะครับ เพราะว่าถ้าเป็นพืชเราก็ต้องกินให้มันหลากหลายเพื่อให้มันได้กรดอะมิโนครบนะครับ คือคือพูดถึงโปรตีนน่ะ ร่างกายก็จะย่อยโปรตีนเป็นกรดอะมิโนนะ ซึ่งมันก็จะมีตัวที่แบบว่าร่างกายสร้างเองไม่ได้มีอยู่เก้าตัวก็คือสิ่งที่เราต้องกินเข้าไปนะครับพอได้เก้าตัวนี้ไปแล้วเนี่ยโอ้ที่เหลือร่างกายก็เอาไปยำรวมกันจะทำอะไรต่อก็ได้เนาะ เพราะฉะนั้นเวลาเราเราเลือกซื้อโปรตีนถ้าจะต้องซื้อเพิ่มเนาะ พยายามดูว่าเขาเขียนถึงกรดอะมิโนหรือเปล่าถ้ามีกรดอะมิโนครบ ก็โอเค แต่ส่วนใหญ่ที่ในท้องตลาดก็จะเป็นพวกเวย์โปรตีนซะส่วนมากเนาะ เวย์โปรตีนก็จะเน้นเขาเรียก B บี ซี เอ เอ ใช่ไหม Branch Chain Amino Acid มันก็จะมีกรดอะมิโนจำเป็นต่อการสร้างกล้ามเนื้อหลักๆก็สัก สามสี่ ตัวถ้าจำไม่ผิดเนาะ ก็ได้ไม่ครบหรอก แต่ว่าร่างกายต้องการครบๆนะครับโอเคเติมโปรตีนละต่อไปก็ meal replacement จริงๆถ้าในช่วงลดน้ำหนักนะก็ เวลา train ลูก train หรือแต่ว่าตัวเองไม่ได้อยู่ในโหมดลดน้ำหนักมานานมากนะเพราะว่ามัน lean มากแล้ว นะครับ คือ ไอ้ตัวนี้มันดีตรงที่ว่ามันให้สารอาหารครบเนาะแล้วก็พลังงานต่ำก็เหมือนที่เคยบอกจริงไหม ร่างกายต้องการสารอาหาร แคลอรี่มันไม่ใช่ ไม่ต้องไปสนใจมากนะ คือไม่ได้ไม่สนใจเลยแต่ว่าพลังงานเป็นเรื่องรองสารอาหารต้องมาก่อนนะครับเพราะว่าพลังงานร่างกาย ดึงมาใช้จากไขมันได้ นี่ไงเป็นเหตุผลที่ร่างกายเก็บไขมันไว้ไม่ได้เก็บไว้ทำไมวะเยอะแยะเราไม่ได้ไม่ได้เอามาใช้จริงไหม กระบวนการของร่างกายมันต้องการเก็บเอาไว้เผื่อ เผื่อช่วงที่เราอดอยากแต่ชีวิตประจำวันเราไม่เราไม่ได้อดอยากเลยไงเรากินจนเกินมากเกินไปไง เออนะ นั่นแหละพลังงานเกินมาเลยเก็บไว้นะครับเพราะฉะนั้นการที่เราได้สารอาหารครบแต่พลังงานต่ำมันก็จะได้ดึงไขมันเก่าออกมาใช้เนาะ ง่ายๆคือพอรู้หลักการอ่ะชีวิตง่ายขึ้นมามากๆเลยนะครับโดยเฉพาะถ้ามี ตัวช่วยดีๆเนาะ โอเคใส่โปรตีนมาละสามช้อน meal replacement จบ meal replacement ในท้องตลาดอ่ะ ไป search ให้ดีนะ ไป search ในเว็บอย.มีแค่ยี่ห้อเดียว ยี่ห้ออื่น ถึงแม้เขาจะบอกว่าเอามากินแทนมื้ออาหารได้แต่มันมันไม่ได้ไง มันไม่เข้าหลักหลักเกณฑ์นะครับ โอเค ยังไม่พอวัยสี่สิบเจ็ดนี่ คอลลาเจนสำคัญมากคอลลาเจน ทำไมต้องกิน เพราะว่า คือ หลังอายุยี่สิบห้าปีไปเนี่ย ร่างกายมันจะลดลดลดการผลิตคอลลาเจนลงมานะครับนั่นเป็นเหตุที่ทำให้เราแก่จริงไหมเออนะ หนุ่มๆสาวๆวัยรุ่นอ่ะกินเข้าไปเถอะกินอาหารแย่ๆอะไรไปแต่ว่าร่างกายมันยังจัดการได้อยู่นะแต่พอเราเรายิ่งอายุมากขึ้นการจัดการพวกนี้ มันมันแย่ลง เออถึงแม้ว่ามันจะยังไม่อ้วนนะตอนนี้ใช่ไหมมันใช้เวลาสิบปี สิบปีอัพคนที่เป็นเบาหวานคนที่เป็นโรคเรื้อรังเนาะใช้เวลาขั้นต่ำสิบสามปีในการที่มันจะ develop การดื้ออินซูลินนะครับ อ่าแล้วทำไมเมื่อกี้บอกว่าใส่โปรตีนไปแล้วต้องกินคอลลาเจนอีก คือ โปรตีนเนี่ย มันคือกรดอะมิโนใช่ไหมอย่างที่บอกกรดอะมิโนเก้าตัวแต่คอลลาเจนน่ะคอลลาเจนคือกลุ่มของกรดอะมิโน ที่เฉพาะเจาะจงลงไปอีกเนาะแล้วคอลลาเจนมันจำเป็นมากต่อ คือเขาบอกว่า โปรตีนเนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ในรูปของคอลลาเจนก็แล้วแต่ว่าแต่ละที่จะมีเยอะมีมากน้อยอย่างกล้ามเนื้อก็มีกล้ามเนื้อหัวใจอวัยวะหรือถ้าสาวๆก็จะเป็นแบบรูปร่างหน้าตาใช่ไหมผิวพรรณอะไรเงี้ยกระดูกก็มีข้อต่อก็มีเพราะฉะนั้นพ่อพ่อแม่แม่เราอ่ะบางทีหมอก็จะจ่ายคอลลาเจนมา กลับไปดูได้นะเวลาไปหาหมอกระดูกอะไรเงี้ยเออก็จะมีคอลลาเจนมาให้เนาะ อืม รูปของคอลลาเจนมันก็คือ กลุ่มของกรดอะมิโนนะครับคือถ้าเราไปดูไม่รู้อาจจะเป็นข้างกล่องหรือข้างกระป๋องหรือข้างซองอะไรเงี้ย มันจะมีพวกไฮดรอกซีนำหน้าเนาะ อย่าง hydroxyproline hydroxyleucine อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันเนี้ยก็จะมั่นใจได้ว่าไอสิ่งที่เรากินไปมันคือกลุ่มคอลลาเจนจริงๆเนาะแล้วถ้ามันมีมีขนาดที่มันเล็กมากเพียงพอใช่ไหมพอมันปุ๊บกินเข้าไปถึงลำไส้เล็กปุ๊บเนี่ยมันก็จะสามารถดูดซึมได้เลยเนาะ แต่ถ้าถ้าไม่ใช่อ่ะส่วนใหญ่มันก็จะถูกขับออกมาทำทำฉี่เรานะฉี่เราก็จะแพงนะครับนั่นเป็นที่มาที่ไปว่าทำไมคอลลาเจนบางยี่ห้อมันแพงบางยี่ห้อมัน มันถูกกว่าอะไรเงี้ยเนาะมันอยู่ที่ว่าไอสิ่งที่เรากินเข้าไปอ่ะคือ whatever ที่เขาจะบอกนะ ห้าพัน มิลลิกรัมเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านมิลลิกรัมแต่อยู่ที่ว่าร่างกายดูดซึมได้มากน้อยแค่ไหนเนาะคือถ้าร่างกายดูดซึมได้แค่นี้ กินเข้าไปเยอะมันก็อืดมันก็ฉี่ออกหมดเปลืองเนาะ โอเค คอลลาเจน ก็จะเติมเติมไปอย่างเงี้ยครับ จนกว่า คนจะเดาไม่ได้ว่าเราอายุเท่าไหร่ จริงไหมสิ่งสำคัญของการที่เรามีสุขภาพดีอายุยืนก็คือ คือ เราไม่เจ็บไม่ป่วย หาเงินให้เยอะแยะยังไงสุดท้ายสุขภาพป่วยเหมือนที่หลายๆคนเป็น มันก็ไม่ work จริงไหมแทนที่จะได้ใช้ชีวิต เนาะ แบบว่าไปไหนที่โดยไม่ต้องใช้รถเข็นหรือไม่ต้องมีคนมาคอยห่วง Hi ฮันนิชาม Good afternoon มีเพื่อนชาวมาเลนะครับโอ้คือเจอกันตอนที่ทำโปรเจกต์อ่ะเขามาเป็น consult ให้ รุ่นน้องรุ่นน้อง อืม ก็ประมาณนี้เลยนะ โอเคเอ้ยพี่โป้ ลืมบอกไปเมื่อกี้มีอีกซองนึงใช่ไหม <laughs> เยอะยังยังไม่หมดยังไม่หมด อ่าไอที่ใส่ไปเนี่ยอันนี้ไม่ใช่ตัวคอลลาเจนตรงๆนะครับแต่ว่ามันมันไปช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน คอลลาเจนเนี่ยเหมือนเป็นวัตถุดิบแต่ถ้าเราไม่มีโรงงานผลิตที่ดีพอวัตถุดิบใส่เข้าไปมันก็ไปใช้ไม่ได้ไงเพราะเราก็ต้องเติม ตัวเนี้ยไปกระตุ้นนะครับก็จะมีวิตามินซีนะวิตามินซีเป็นแม่เป็นพ่อคอลลาเจนเลยมันต้องมีด้วยนะครับแล้วก็มีตัวที่ช่วย เขาเรียกว่าเซรามายนะเซรามายมันเป็นคล้ายๆฉาบปูนซีล รอย ว่างระหว่างเซลล์พูดง่ายๆรู้ง่ายหรือเปล่านะครับทำให้ความชุ่มชื้นเนี่ยมันถูกกักเก็บไว้ในผิวเรามันไม่ออกมาข้างนอกนะมันก็จะได้ไม่แห้งนะครับปัญหาผิวหลักๆส่วนใหญ่ก็ผิวแห้งมาก่อนเลยเนาะ แล้วก็ ไฟเบอร์ คือคือถ้าเราเรารู้ว่าเราต้องกินอะไรบ้างในแต่ละวันนะเพื่อให้เราสุขภาพดีแล้วเราสามารถประเมินประเมินตัวเองได้ว่าเรากินไปเพียงพอหรือเปล่านั่นแหละ เราก็รู้ว่าเฮ้ยถ้าเรายอมรับความจริงใช่ไหมก็กินไม่ถึงก็ไปเสริมไปเสริมตามที่เราขาดนะครับก็แล้วแต่วัตถุประสงค์ของเราเลยนะครับเมื่อกี้ก็เป็นไฟเบอร์นะเพราะว่าวันหนึ่งเราต้องกินไฟเบอร์ยี่สิบห้ากรัมนะครับ ก็ลองไป Google กันดู การที่เรามี Google มี YouTube มันง่ายมากในการที่จะหาข้อมูลเนาะ โอเค แล้วตัวนี้ตัวนี้ชอบมากเลยโปรไบโอติกนะครับ โปรไบโอติกก็คือเชื้อจุลินทรีย์ที่ดีๆนะอยู่ในลำไส้เราจริงๆแล้ว จริงๆแล้วนะ ยังงงอยู่เลยว่าตอนนี้ เรา พวกจุลินทรีย์เนี่ยมันมันอยู่กับเราหรือว่าเราเราอยู่กับมันเพราะว่าจริงๆจุลินทรีย์ มีเซลล์เป็นร้อยล้านเซลล์อ่ะคือเขานับจำนวนเซลล์ในร่างกายใช่ไหม สิบเปอร์เซ็นต์ คือเซลล์มนุษย์อีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือจุลินทรีย์แม่เจ้า นี่ฉันอาศัยแกอยู่เหรอเนี่ย เพราะมันก็พึ่งพากันเนาะ แต่เราไม่เคยรู้เลยไงแล้วเวลา ท้องเสียเล็กๆน้อยๆ เราก็ไปกินยาฆ่าเชื้ออืม เพื่อนเราเมื่อกี้ตายหมดเลยเนาะ อุตส่าห์บิ้วมันก็จะมีจากพวกอาหารหมักใช่ไหมแต่เราก็จะไม่ทราบปริมาณคือการที่กินอาหารเสริมเราก็จะได้รู้ปริมาณเนาะแล้วก็รู้ว่าเชื้อ เชื้อไอ้พวกโปรไบโอติกมันก็ต้องมีเชื้อด้วยนะมันมีต้องมีชื่อรุ่น <laughs> ชื่อรุ่นมันด้วยว่าไม่ใช่เชื้อเชื้อทุกตัวจะเป็นโปรไบโอติกที่มันก่อให้เกิดสุขภาพดีกับเรามันก็ต้องเลือกมานะครับ ถ้าไป Google ดูเนี่ยก็จะเจอนะว่าเชื้อประเภทไหนบ้างนะครับแล้วเราก็จะรู้ว่าที่เรากินไปนะเวลาเรากินนมเปรี้ยวใช่ไหมส่วนใหญ่เราก็อยากจะได้พวกเนี้ยเชื้อจุลินทรีย์ แต่ความเป็นจริงเชื้อพวกนี้มันต้องอยู่ในสภาพที่มันยังเป็นอยู่นะครับถ้ากินแล้วมันตายอ่ะมันเข้าไปมันก็ช่วยอะไรไม่ได้มันก็เป็นแค่ซากศพของเชื้อจุลินทรีย์เนาะซึ่ง มันก็มีกระบวนการ คือถ้าถ้าเขาฟรีซฟรีซมาเนี่ยมันก็ต้องเย็น เย็นตลอดเวลาถ้าเกิดมีช่วงไหนที่มันมันไม่เย็นมันก็ตายแล้วและที่สำคัญคือมันไม่ชอบน้ำตาล เพราะว่าเห็นไหมส่วนใหญ่ มันก็จะอยู่ในเครื่องดื่มที่มีน้ำตาล ก็คิดเอานะครับแล้วจริงๆแล้วเขามีการคำแนะนำนะปริมาณที่เราต้องกินต่อวันอย่างน้อยก็ต้องเป็น เป็นพันล้านอ่ะ ซี เอฟ ยู หน่วยหน่วยโคโลเนลหน่วยของจุลินทรีย์นะครับพันล้าน ซี เอฟ ยู นะครับที่ใส่ไปเมื่อกี้ก็ประมาณ หกจุดสาม ถึง หกจุดห้า พันล้าน เยอะไหม ถ้าใครเป็นภูมิแพ้อยู่เพื่อนจุลินทรีย์เนี่ยช่วยได้เนาะ อันนี้เป็น item ลับคือหลายๆคนเวลาเวลาเราเห็นแชมป์พวกแชมป์กินเยอะๆทำไมมันกินเยอะมันไม่อ้วนวะตัวมันก็หอมนะเออ ส่วนหนึ่งคือพวกจุลินทรีย์ในในร่างกายเราเนี่ยครับมันมันช่วยนะมันก็จะย่อยพวกกากพวกไฟเบอร์ที่เรากินไม่ได้อันนี้เป็นกลุ่มคาร์โบไฮเดรตนะเป็นพวกเชิงคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนแล้วมันก็จะให้วิตามินดีออกมานะครับไป ไปทำลายพวกเชื้อเชื้อเชื้อก่อโรคต่างๆเนาะ ช่วยได้เยอะเลยตัวเล็กๆของหมอผิงอ่ะหนังสือหมอผิงก็ดีลองไปอ่านดูนะครับก็จะ หมอผิงก็เขียนง่ายนะก็จะเข้าใจง่ายมากขึ้นนะครับลอง search YouTube ดูก็ได้มันจะมีรูปอะไรที่จะทำให้เราเข้าใจง่ายมากขึ้นด้วยเนาะ เรียบร้อยเสร็จหมดละ ทีนี้สำหรับคนที่กินน้อยมื้อนะครับ พอเราลดคาร์โบไฮเดรตใช่ไหมที่ให้พลังงานลงเพราะเราแค่อยากจะได้วิตามินเกลือแร่จากคาร์โบไฮเดรต เราก็ควรจะต้องเติมไขมันเพิ่มเข้าไปนะครับไขมันดีๆเนาะ ไขมันดีๆไม่ใช่ไขมันแย่ๆอย่างพวกน้ำมันพืชนะครับ ไขมันดีๆก็อย่างน้ำมันมะพร้าวน้ำมันมะกอกอะไรเงี้ยอย่างอันนี้ก็น้ำมันมะกอกแต่เท่าที่กินมาน้ำมันมะพร้าวก็จะอร่อยที่สุดละทั้งรสชาติแล้วก็กลิ่นเออน้ำมันมะกอกนี่ พอแหลกไล่ <laughs> ก็ เอาจริงๆก็ ก็ควรจะชั่งนะ ควรจะตวงตัวหน่อยสัก ผู้ชายวันหนึ่ง ก็สามถึงหกช้อนโต๊ะก็แล้วแต่ถ้าถ้าอยากจะลีนหน่อยก็ไม่ต้องใส่เยอะก็ได้ครับ นี่ใส่จนกะได้แล้ว ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ เพิ่มพลังงานเข้าไปหน่อย คือมันมีเยอะแหละ เดี๋ยวมีอีกเดี๋ยวมีอีก เรามีไอเทมลับอีก นี่นี่นี่ก็เป็นไขมันดีอีกอันหนึ่งนะครับก็คือเนยถั่ว นะ วิธีเลือกเลือกเนยถั่วก็พยายามเลือกที่มันไม่มีน้ำตาลนะครับแล้วก็ไม่มีส่วนผสมของน้ำมันพืชแต่ถ้าหาไม่ได้ถ้าเป็นน้ำมันปาล์มก็อรุ่มอร่วยได้นะครับแต่พยายามเลี่ยงพวกน้ำมันน้ำมันถั่วเหลืองนะมันจะทำให้เกิดการอักเสบเพิ่มขึ้นนะครับเสร็จละ เติมน้ำ แค่นี้ ง่ายๆ ถ้าอยากกินให้อร่อยขึ้นก็ ใส่น้ำแข็ง มันก็จะอร่อยขึ้น นี่เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมมันไลฟ์ หน้าตู้เย็น เพราะเราจะหยิบน้ำแข็งนั่นเอง โอเคครับ เขย่าสิครับเขย่า เนี่ย คือถ้าคนที่กินสามมื้อปกติใช่ไหม ถ้าเป็นผู้หญิงเท่าที่ ก็แล้วแต่น้ำหนักตัวนะถ้าน้ำหนักตัวตัวไม่มากเนี่ย เอ่อ meal replacement ซองหนึ่งโปรตีนสามช้อน ก็อิ่มได้สัก สามสี่ ชั่วโมงนะ แต่สำหรับพี่ไม่ได้นะครับเป็นผู้ชายเราใช้พลังงานเยอะแล้วออกกำลังกายด้วยนะครับ ก็ ก็ต้องกินก็เติมไข่เหมือนที่บอกเมื่อกี้พอกินสองมื้อก็เลยต้องกินเยอะมากขึ้นนะครับ พยายามอย่ากินจุกกินจิบนะ เพราะว่าสิ่งที่ทำให้เราอ้วนหรือเป็นโรคเนี่ยมันคือเรื่องของฮอร์โมนนะครับเราอยู่กับฮอร์โมนมันเราต้องรู้จักบริหารฮอร์โมนให้ให้เป็นเนาะ ไม่ว่าจะเป็น ฮอร์โมนหิวฮอร์โมนอิ่มฮอร์โมนอินซูลิน กลูคากอน growth hormone ฮอร์โมนเพียบอะ แล้วก็ฮอร์โมนตัวแม่ก็อย่าง ฮอร์โมนเครียดใช่ไหมคอร์ติซอลนะครับ จริงๆฮอร์โมนทุกอย่างถ้ามันไม่ดีร่างกายไม่ไม่ผลิตออกมานะแต่พอมันผลิตเยอะมากเกินไป แล้วก็บ่อยเกินไปมันก็เกิดอาการดื้อนะครับทีนี้แหละพอมันดื้อแล้วมันก็จะทำให้เกิดปัญหาได้นะครับ นะ ง่ายๆเพราะฉะนั้นคอร์สที่ train ให้ลูก train อยู่หลายๆคนตอนนี้ก็จะง่าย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  ง่ายขึ้นกว่าเมื่อก่อนมากครับเมื่อก่อนก็จะนับแคลนะ ก็จะมีตัวช่วยบ้างก็แล้วแต่ความ สามารถแต่ละคนในการกินนะครับแต่ตอนนี้ก็ง่ายๆนะ วิธีทำให้เรารู้สึกว่าเราได้สารอาหารพอเราอิ่มมากพอหรือเปล่าก็คือ เราอิ่มนานสามชั่วโมงได้ไหมอ่ะสามสี่ชั่วโมงอืม แค่นั้นเองถ้าเราอิ่มได้ยาวประมาณสักสักสี่ชั่วโมงอ่ะอ่ะสักสี่ชั่วโมงแสดงว่าไอ้มื้อที่ผ่านมานะเรากินพอละนะครับแต่ถ้าเราหิวก่อน เราหิวก่อนนะก็ก็ให้กินนะครับแต่ก็ต้องต้องปรับปรุงแสดงว่าเราต้องไปเพิ่มปริมาณจริงไหมของมื้อถัดมื้อก่อนหน้านี้วิธีเพิ่มก็คือเราไม่เพิ่มแป้งเข้าไปนะครับถ้าเราเราอาจต้องเพิ่มโปรตีนหรือไม่ก็ต้องเพิ่ม ไขมันดีเพิ่มเข้าไปนะครับ จริงๆแป้งก็ ก็กินได้สำหรับคนที่ยังไม่ได้อ้วนอะไรมากมายจนเป็นโรคนะก็ก็เปลี่ยนจากแป้งแป้งขัดขาวหรือเบเกอรี่พวกของหวานออกไปนะครับแล้วก็เติม เติมพวกคาร์โบไฮเดรตที่มันมีกากมีใยเข้ามาบ้างนะอย่างข้าวกล้องเห็นไหมเปลี่ยนจากข้าวขาวเป็นข้าวกล้อง ผลไม้ก็อย่ากินเยอะเพราะผลไม้ก็จะให้น้ำตาลนะ โดยเฉพาะน้ำตาลฟรุกโตสที่ร่างกายใช้ไม่ได้ ครับ กินได้ แต่กินทั้งทั้งทั้งลูกอ่ะกินตอนที่มันยังมีกากอยู่อ่ะเนี่ยอันนี้โอเคนะครับแต่ถ้าคนที่เป็นโรคความดันเบาหวานไขมันแล้ว คือไม่ว่าคาร์โบไฮเดรตอะไรสุดท้ายมันก็แปลเป็นน้ำตาลอยู่ดีนั้นก็ต้องลดให้มันน้อยที่สุดนะครับ ลดให้มันน้อยที่สุด อืมก็จะช่วยให้เราสามารถ หายกลับเข้ามาได้นะคือไม่ว่าจะเป็นความอ้วนหรือโรคอะไรต่างๆที่มันยังไม่มากเกินไปอ่ะมันย้อนกลับได้หมด แต่ก็ต้องใช้เวลาเนาะเพราะตอนที่อ้วนก็ใช้เวลานี่หว่าจริงไหม เป็นสิบปีเหมือนที่บอกโรคเบาหวานใช้เวลาสิบสามปีอัพนะจากงานวิจัย มันก็ต้องใช้เวลาแต่มันไม่ใช่ยาวนานขนาดนั้นนะครับ ไม่เกินปีอ่ะ ไม่ไม่ไม่เกินปี โอเค ก็ขอบคุณทุกๆคนนะครับสำหรับความอวยพรวันเกิดนะครับก็ขอให้ พรดีๆทุกอย่างที่ ให้ผมมาเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพ การงานการเงิน ครอบครัวนะครับก็ขอให้ทุกๆคนได้รับกลับไปเช่นเดียวกันนะครับตลอดทั้งปีเลยนะครับถ้าใครใครที่เกิดวันเดียวกันนะครับก็ Happy Birthday ด้วยเนาะขอมีความสุขทุกๆคนนะครับการรักษาสุขภาพไม่ใช่เรื่องยาก ไม่ใช่เรื่องใหญ่ แต่มันเป็นเรื่องสำคัญที่ต้องทำก่อนเนาะ มันเหมือนก้อนหินน่ะเหมือนเรามีแก้วน้ำอยู่ถ้าเราไม่เอา ก้อนหินก้อนใหญ่ใส่ไปก่อนนะครับเราแต่เราใส่แต่ทรายเข้าไปทรายก็เหมือนสิ่งที่มันไม่ได้จำเป็นเนาะ เราก็พยายามจะใส่เข้าไปก่อนสุดท้ายเราก็จะไม่สามารถ ใส่สิ่งที่มันสำคัญอย่างก้อนหินหรือก้อนกรวดเข้าไปได้เนาะ ทำสิ่งที่มันสำคัญก่อนแล้วที่เหลือเราก็เอาเวลาที่เหลือมาใช้นะครับเพราะเราต้องใช้ชีวิตแบบมีความสุขเนาะ ก็ขอขอบคุณทุกๆคนนะครับที่เป็นเพื่อนกันนะครับ จะ ห้าพัน แล้ว <laughs> จะฉลอง ห้าพัน เดี๋ยวครบ ห้าพัน แล้วจะฉลองซะหน่อยนะครับ ก็แบ่งปันกันเนาะใครที่คิดว่าเป็นไลฟ์สไตล์คล้ายๆกันก็เป็นเพื่อนกันได้หมดนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกๆคนนะครับสวัสดีครับ